That we're meant to be.
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่อง INNVER ซี เอช อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่กันนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาช่อง INNVER เวอร์ชันสองนะครับทุกคนหลังจากการที่เราไม่ได้ทำคลิป <coughs> มานานนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ของเรากันนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนอย่างแรกนะก็เข้าไปรับของก่อนนะครับท่านผู้ชม เออตอนนี้เราก็เติมเพชรครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ท่าทางใหม่มานะครับท่านผู้ชมโอเคก็เป็นท่าทางสวย <coughs> นะครับแล้วก็ได้ตัวละครอะไรมาไม่รู้ตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โหสวยสุดๆไปเลย โห สวยนะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็รับของรับของไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเค มาครับทุกคนแล้วก็เป็นกิจกรรมกาชาห้าเหรียญนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับสุ่มทีละหนึ่งร้อยเพชรนะครับท่านผู้ชมก็มีไอวอลมี เอ่อมีลูกแก้วมี skin สัตว์เลี้ยงนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับแล้วก็จะไปดู ของนะครับว่ามันมีอะไรมั่ง โอเคก็เป็นชุดเท่ๆนะครับทุกคนแล้วก็มีท่าเต้นท่าเต้นสุดเฟี้ยวฟ้าวกระดิ่งแมวนะครับท่านผู้ชมโอ้โห โอเคนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเราก็จะไปสุ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะเราก็จะไปสุ่มกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมมีเพชรทั้งหมดหกร้อยสิบห้าเพชรไอ้ต้นน้ำมึงจดให้กูเลยนะหกร้อยสิบห้าเพชรมึงบวกลบคูณหารให้กูด้วย โหลต้นน้ำได้ยินปะ
โอเคแบบนั้น
แล้วก็ดูว่าหมดกี่เพชรโอเคนะ
โอเคโอเค
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับตอนนี้ โอเคนะครับทุกคนก็มาเริ่มต่อที่ห้าห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะครับทุกคนโอเคมากดกันเลยนะครับห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชร มารอบแรกนะครับเราก็จะลุ้นๆหน่อยนะครับแม่งได้ชัวร์แม่งได้ชัวร์ ได้ป่าวะไอ้ต้นน้ำพูดได้ป่าวะ อ๋อ อ่ารอบแรกไม่ได้ไม่เป็นไรครับทุกคนรอบที่สองเอาใหม่ได้นะครับ ตอนนี้เสียทั้งหมดกี่เพชรแล้วนะ สองร้อยเพชรโอ้ยรอบสองไม่ได้ว่ะ โอ้ทุกคนผมเกลือว่ะทุกคน ไอ้ต้นน้ำมึงนับมึงนับให้กูอยู่ใช่ไหม อ่ารอบสามแล้วนะครับท่านผู้ชม <coughs> เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยมันต้องได้อันแรกแล้วเปล่าฮัลโหล ครั้งที่สี่นะครับท่านผู้ชม โอเคครับทุกคนครั้งที่สี่แล้วก็ทั้งหมดหนึ่งอันแล้วนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนแล้วก็จะไปสุ่มครั้งที่ห้ากันเลยนะครับท่านผู้ชมครั้งที่ห้านะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับครั้งที่ห้าของเราจะได้หรือไม่ เฮ้ยครั้งที่ห้าได้นะครับท่านผู้ชมโอเคได้สองอันติดแหละแม่งแม่งก็แบบได้ง่ายง่ายอย่างนี้แหละแล้วพอแบบหลังๆนะครับแม่งเกลือแดกเชื่อผมไหมโอเคครับทุกคนรอบที่หกครับหกร้อยเพชรครับ หกครั้งที่หกไม่ได้นะครับเกลือแดกโอ้ยแม่งเกลือเกินครั้งที่เจ็ดครับทุกคน โอ้ครั้งที่เจ็ดไม่ได้ครับครั้งที่แปดครับ ครั้งที่เก้าครับย่อยก่อนครับเกลือครับย่อยก่อนครับ ขออันนี้เก็บ ห้องแต่งตัวอย่างเดียวพอ เออที่เหลือ <coughs> ย่อยทิ้งหมด เอออันนี้อันนี้ผมว่าจะเก็บไปใช้หน่อยโอเคนะครับทุกคนเราก็จะหมุนทั้งหมดสิบสามรอบนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่อัน โอเค ได้ไหม โอ้โหไม่ได้เลยว่ะโอ้โหเกลือเกิน โอ้โหทุกคนเกลือจัดเลยว่ะผมแม่งหน้ามืดเลยว่ะ เกลือ มาครับทุกคนรอบที่สิบนะครับรอบที่สิบ รอบที่สิบไม่ได้ครับ รอบที่สิบเอ็ดเอ้ยสิบเอ็ดได้หนึ่งรอบครับ สิบสองครับ สิบสามครับ สิบสี่ครับ เหลือกี่อันอะสิบสิบห้าครับเอาไม่รู้ครับกูไม่รู้เหลือกี่อันกูกดรัวๆสิบหกครับ สิบเจ็ดครับ เฮ้ย สิบแปดครับเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยสิบเจ็ดแล้วนะ เอาเลิกเลิกเลิกหมดเลยไม่สนแหละสิบเจ็ดแล้วครับทุกคน เกลือ เกลือเกลือ อ่ะเลือกหมดเลย เกลือ เรียบร้อยฮะมาครับทุกคนต่อไปก็ครั้งที่สิบแปด เฮ้ยขอเถอะ โอ้สิบแปดไม่ได้ เฮ้ยสิบเก้าไม่ได้ผู้ชมครั้งที่ยี่สิบ โหไม่ได้วะ ยี่สิบเอ็ดไม่ได้ ยี่สิบสองไม่ได้ไอ้ตัวน้ำไอ้ตัวน้ำ
อะไรมันครั้งที่ยี่สิบสามแล้ว
เออยี่สิบสามช่างมัน
ยี่สิบสี่ ที่ยี่สิบสามเลย
เอ้ยไอ้ <coughs> ไอ้ตรงย่อยมึงไม่ต้องนับไอ้ตรงย่อยอ่ะเอาที่กดเพชรอ่ะ โอเคนะ เฮ้ย กูเห็นคนอื่นแม่งหมดกันไม่ถึงสามพันเพชร
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ไอ้ยมึงไม่ต้องนับเลยสัตว์หัวร้อนเลยเฮ้ยเกยเกยเกยเฮ้ย เอ้ย โอ้เจียมมึงทรมานกูไปเปล่าเฮ้ย เอาเฮ้ย เออได้แล้วครับทุกคนตอนนี้ก็เปิดซีเฮดก็ได้ไปเป็นครอบครองนะครับทุกคนต้นน้ำได้ทั้งหมดกี่เพชร ทั้งหมดกี่เพชรคำนวณมาทั้งหมดกี่เพชรบอกคนดูหน่อย เท่าไหร่นะกี่เพชรนะ
สองพันเก้าร้อยเพชร
โอเคครับทุกคนผมก็หมด สองพันเก้าร้อย เพชรนะครับผมเห็นบางช่องเขาอาจจะหมดน้อยกว่าผมหรือหมดเยอะกว่าผมนะครับทุกคนใครหมดกันเท่าไหร่ก็ <coughs> มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับทุกผู้ชม <coughs> โอเคนะแล้วก็ส่งทั้งหมดให้เลยโอ้ไปรีวิวชุดหน่อยละกันที่หมดตั้งเยอะ สองพันแปดร้อย เพชรนี่ตีไปทั้งหมดกี่บาทนะทุกคนตอนนี้ผมเติมเป็นแบบเงินตุรกีนะครับก็เลยแบบได้ราคาที่ถูกกว่าชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมโอเคใครอยากเติมก็สามารถ ทักเพจผมมาเติมได้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะชุดไหนนะ เอ้า เอ้าเฮ้ยชุดชุดกูหาย ไอ้ต้นน้ำชุดกูอยู่ไหนอะ อ๋อมันมันต้องรับเหรอรับตรงไหนอะ
เออ
โอ้เฮียกูโง่ว่ะกูแม่งไม่กดรับว่ะโอ้ควายชิบหาย มาเริ่มรับกันเลยครับทุกคนตอนนี้ก็เป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับโอเคแล้วก็เป็นหินอีโว ไอวอลของเรานะสวยเฮ้ยไอวอลอะไรวะเนี่ยแม่งไอวอลอะไรใหม่วะ ต่อไป Limited Edition ก็คือชุดของเรานะครับท่านผู้ชม โอเคนะแล้วก็ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนชุดใหม่ <coughs> ที่จริงผมไม่ได้ชอบชุดเลยเว้ยชุดแม่งอะไรก็ไม่รู้ผมไม่ได้ชอบเลยผมเอาแค่ตาเต้นกับไอตาผมว่าตาแม่งเท่ดีว่ะตาแม่งเปลี่ยนสีด้วยทุกคนตาแม่งอย่างเท่อะเออ เออทุกคนตามันก็อย่างเท่นะครับท่านผู้ชมโอเคนะเราก็จะไปรีวิวชุดกันเลยนะครับทุกคน โอเคก็เป็นชุดระดับตำนานเอ้ยระดับสีแดงนะครับท่านผู้ชมโอเคนะเออ <coughs> ส่วนตัวผมนะครับทุกคนส่วนตัวผมนะ ผมผมชอบแค่ตานะครับส่วนตัวผมเออก็คือแบบเออก็ ผมว่าชุดมันก็เออก็สวยนะสำหรับคนอื่นก็สวยแต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมชอบที่ตาอย่างเดียวนะครับทุกคนเออเราก็จะไปดูที่ท่าเต้นกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะท่าเต้นท่าทางท่าทางอยู่ไหนเอ่ย โอเคนะครับท่าทางอันนี้ก็ เป็นท่าเต้นยกทีมนะครับท่านผู้ชมโอเคนะเราก็จะเอาไปใส่กันก่อนเลยนะครับทุกคน โอเค ไอ้ท่านึงอยู่ไหนนะ โอเคท่าหนึ่งก็เป็นน่าจะเป็นท่าเดาะลูกบอลปะใช่ปะต้นน้ำ เออน่าจะเป็นเออใช่ท่าเดาะลูกบอลโอเคนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนแล้วก็ได้ท่าเต้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับทุกคน โอเคเราก็จะลองไปแต่งตัวให้มันเข้ากับชุดดูนะครับนะครับก็ไม่มีเพื่อนผมออนนะเพื่อนผมหลับกันไปหมดแหละผมอัดคลิปตอนตีสองนะครับท่านผู้ชมโอเคก็ลอง <coughs> เย้ท่าก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยในนี้ท่าดอกบอลนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับแล้วก็ลองเข้าไปดูในโซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคเอ้ยยัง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 ผมลืมนะครับทุกคนเราก็จะไปสุ่ม ยู เอ็ม พี กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ยู เอ็ม พี นะเออมาลุ้นกันต่ออีกหนึ่ง step หนึ่งครั้ง อึ๊บอึ๊บเกลือเอ้ยขอได้เลย เฮ้ยทุกคนผมผมหมดตู้อย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะหมดทุกตู้นี้ก็ไม่ไหวนะ โอ้นึกว่าจะได้โอ้ มาดิ ได้ได้ เอ้าเฮ้ยเกมแม่งบั๊กโอ้ โอ้ โอ้กูหมดตู้อีกแล้วโอ้ยกูหมดทุกกิจกรรมเลยว่ะ INNVER แม่งหมดทุกกิจกรรมโอ้ยหงุดหงิดเว้ยเอาเกินโอ้ หมดตู้เลยครับน้องๆโอ้หมดเลยว่ะโอ้โคตรท้อแม่งหมดทุกกิจกรรมโอ้กู มาแล้วก็ลองไปเล่นในโซนกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้นะทุกคนเราก็จะลองไปดูในโซนฟรีสไตล์เลยนะครับทุกผู้ชม โอ้เยสเยสเยสแล้วก็จะไปดูในโซนกันเลยนะครับทุกคนว่าชุดมันเป็นสไตล์ไหนเฮ้ยทำไมตัวละครผมมันดำๆวะเฮ้ย ทำไมตัวละครผมมันดำๆวะทุกคน เย้อันนี้ก็เป็นท่าทางที่หนึ่งนะครับทุกคน โอเค เย้ก็กอดอกก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ท่าทางเต้นทั้งทีมนะครับท่านผู้ชม เออ ก็เท่อยู่ โอเคก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือ <coughs> หรือว่าอยากให้รีวิวกิจกรรมไหนก็เม้นต์มาได้นะครับทุกคนก็สำหรับเออใครที่หมดกันกี่เพชรก็สามารถมาคอมเมนต์กันที่ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับ มาแชร์ประสบการณ์ก็ได้นะครับ ใครเกลือใครไม่เกลือก็บอกเลยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับว่าผมว่ามันน่าจะล็อกนะครับ ไม่น่าจะทุกคนน่าจะได้ไม่เกิน สามพัน เพชรนะครับเอ้ยความคิดส่วนตัวนะครับ ทุกคนทุกคนน่าจะได้แบบไม่เกิน สามพัน เพชรนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็ใครหมดหมดกันกี่เพชรก็มาเม้นต์กันได้นะครับทุกคนก็ก็ผมผมก็เพิ่งกลับมาทำคลิปอีกรอบนะครับทุกคนหลังจากรหัสบินเมื่อสี่เอ้ยสามสี่เดือนที่แล้วนะครับทุกคนก็ไม่ได้เล่น Free Fire นะครับก็ก็เพิ่งกลับมาเล่นใหม่อีกรอบนึงแล้วนะครับทุกคนก็โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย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 หยุดคลิปก่อนเฮียแหลกแหลกแหลก